สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ อี พี นี้เป็น อี พี พิเศษนะครับ รอบเย็นนะครับ ห้าโมงครึ่งนะครับ มาเจอเจอกันอีกเช่นเคยนะครับ เบอร์โทรนะครับ ศูนย์ เก้า หก เก้า ศูนย์ สอง หก แปด สอง เก้า ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง สี่ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม มีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มนะครับ บูชาองค์ละ ห้าร้อย บาทส่งฟรีนะครับ รอบเย็นนี้นะครับก็จะเป็นพระสมเด็จนะครับ ยุคต้นนะครับ เป็นเน้นย้ำนะว่าเป็นพระสมเด็จยุคต้นนะครับ เนื้อหามวลสารนะค่อนข้างจัดจ้านนะครับ มีมวลสารหลากหลายมวลสารนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มรายการแรกกันเลยนะครับ รายการที่หนึ่งนะครับ รายการแรกนะครับนี่นะครับ ดูครับนี่เก่าๆเลยครับ เป็น เนื้อแก่น้ำมันตังอิ้วนะครับ เป็นสมเด็จพิมพ์ใหญ่ยุคต้นนะครับ พี่ๆครับ พี่ๆท่านใดนะครับ สนใจยุคต้นที่ผมนำมาแบ่งปันนี่นะครับ ติดต่อมาได้เลยนะครับ นี่ครับ องค์ที่หนึ่งนะครับ นี่ครับ องค์ไหนภาพไม่ชัดเจนนะครับ ขอรูปเพิ่มเติมนะครับ แอด ไอ ดี ไลน์ มาได้เลยนะครับ นี่ครับ องค์ที่หนึ่งนะครับ นี่ดูครับ เนื้อหาจัดนะครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับ ยุคต้นนะครับ เป็นยุคต้นนะครับ นี่ครับ อ่า นี่ครับ องค์แรกนะครับ ต่อมาองค์ที่สองนะครับ นี่ครับ องค์ที่สองนะครับ สวยๆเลยนะครับ เป็นพระสมเด็จเนื้อจัดนะครับ ยุคต้นนะครับ ผมนำมาแบ่งปันนะครับ สนใจปิดเข้ามาได้เลยนะครับ นี่ครับ องค์ที่สองนะครับ สวยทุกองค์เลยพี่ โอ้โห เนื้อนี่ตุ๊บตับเลยนะครับ อ่า เนื้อตุ๊บตับเลยนะครับ นี่ครับ หลายท่านอยากได้สมเด็จ ไว้ขึ้นคอสักหนึ่งองค์นะครับ วันนี้ผมนำของดี นะครับ เป็นสมเด็จวัดระฆังยุคต้นมาแบ่งปัน เอฟ ซี นะครับ ต่อมาองค์ที่สามนะครับ นี่ครับ องค์ที่สามนะครับ นี่ครับ ดูครับ โอ้โห ดูเนื้อดิแกร่งมากเลยนะครับ เนื้อแกร่งนะครับ นี่ครับ นี่ครับ องค์ที่สามนะครับ นี่ครับ จะส่องให้ช้าๆนะครับ ให้พี่ๆ เอฟ ซี ได้ ดูกันอย่างละเอียดนะครับ นี่ครับ องค์ที่สามนะครับ ด้านข้างนะครับ นี่ด้านหลังนะครับ นี่ครับองค์ที่สามนะครับองค์นี้นะครับ นี่ครับ ถัดมาองค์ที่สี่นะครับจะเป็นยุคต้นทั้งหมดเลยนะครับองค์ที่สี่นะครับ นี่ครับ นี่ องค์นี้องค์ที่สี่นะครับ ซุ้มนี้ยุบหดตัวนะครับตามธรรมชาติของพระเก่านะครับ องค์ที่สี่นะครับ นะครับเนื้อหาจัดจ้านนะครับ หลายท่านเรียกเนื้อแบบนี้มาเรียกเนื้อตุบตับนะครับ เป็นสมเด็จวัดระฆัง พิมพ์ใหญ่ยุคต้นนะครับ นี่ครับเบอร์สี่นะครับ ถัดมาเบอร์ห้านะครับนี่เบอร์ห้านะครับองค์นี้นะครับ นี่ครับ นี่ครับในยุคเศรษฐกิจแบบนี้นะครับ นี่เราต้องหาพระ ที่มีพุทธคุณสูงๆนะครับมา บูชากันนะครับพี่ๆนะครับ ช่วงนี้นะครับ นี่ครับ ดูครับ นี่ครับสมเด็จวัดระฆังนี่ครับถือว่าเป็นองค์ สุดยอดแห่งพระเครื่องนะครับ นี่ครับเบอร์ห้านะครับ ถัดมาเบอร์หกนะครับนี่เบอร์หกนะครับ นี่ครับองค์นี้เบอร์หกนะครับ สวยจริงครับ ส่องมานี่เจอมวลสารเลยนะครับ นี่ครับ เนี่ยตุ๊บตับเลยนะครับ สวยๆเลยครับเบอร์หกนะครับองค์นี้นะครับ นี่นะครับเบอร์หกนะครับองค์นี้นะครับ ถัดมาเบอร์เจ็ดนะครับ นี่ครับเบอร์เจ็ดนะครับองค์นี้นะครับ นี่ครับ นี่ครับเบอร์เจ็ดนะครับองค์นี้นะครับ โอ้สวยมากเลยครับพี่นะครับแต่ละองค์นะครับ มีความเก่ามี การยุบย่นย่อเป็นเอกลักษณ์ของ แต่ละองค์นะครับไม่เหมือนกันนะครับ โอ้โหเป็นวัดระฆังยุคต้นนะครับ โอ้สวยมากเลยนะครับสวยจริงครับ นี่ครับ ต่อมาเบอร์แปดนะครับ นี่ครับเบอร์แปดนะครับ นี่ครับเบอร์แปดนะองค์นี้นะ นี่ครับเบอร์แปดนะครับ นี่ครับ อ่าถัดมาเบอร์เก้านะครับเบอร์เก้าองค์นี้นะครับ นี่ครับเป็นพระถูกพิมพ์ทุกองค์เลยนะพี่นะ เนื้อหาเก่านะครับ นี่ครับอันนี้เบอร์เก้านะครับ นะครับ สวยๆนะครับ อ่าถัดมาเบอร์สิบนะครับเบอร์สิบนะครับ นี่ครับ นี่ครับเก่าๆเลยครับ สวยทุกองค์เลยครับพี่ๆครับเบอร์สิบนะครับนี่ดูมวลสารครับ อ่านี่ครับ นี่ครับ ต่อมาเบอร์ที่สิบเอ็ดนะครับ นี่ครับเบอร์ที่สิบเอ็ดนะครับดูครับ แต่ละองค์นี้เนื้อหาจัดจ้านนะครับ นี่ครับ ต่อมาเบอร์สิบสองนะครับ นี่ครับเบอร์สิบสองนะครับ อืมแต่ละองค์นี่สวยมากเลยครับพี่ๆครับ นะครับ นี่ครับเบอร์สิบสองนะครับ ต่อมาเบอร์สิบสามนะครับอ่านี่ครับเบอร์สิบสามนะครับ นี่โอ้โหสวยๆเลยพี่ดูเนื้อดิ แก่น้ำมันตังอิ้วนะครับยุคต้นนี่นะครับมวลสารถึงยุคนะครับ เขาเรียกว่าจัดจ้านนะครับ เนื้อตุบตับเลยครับพี่ๆ สวยจัดเลยครับ ต่อมาเบอร์สิบสี่ครับ นี่ครับเบอร์สิบสี่นะครับ อ่าใครชอบองค์ไหนปิดกันเข้ามาได้เลยนะครับ นี่ครับเบอร์สิบสี่ ต่อมาเบอร์สิบห้านะครับ นี่เบอร์สิบห้านะครับ ครับสวยๆเลยนะครับ นี่ครับเบอร์สิบห้านะครับ ต่อมาเบอร์สิบหกนะครับเบอร์สิบหกนะครับนี่นะครับ นี่ครับ นี่ครับ เบอร์สิบหกนะครับ นี่ครับ เบอร์สิบหกนะครับเป็นยุคต้นนะครับ ต่อมาเบอร์สิบเจ็ดนะครับ นี่นะครับ เบอร์สิบเจ็ดนะครับโอ้โหสวยครับ นะครับแต่ละองค์นี้คือความสวยแตกต่างกันเลยครับ นะครับบางท่านเรียกเป็นเนื้อกายศาสตร์นะครับคนโบราณนะครับ นะเรียกตกทอดตกรุ่นกันมาเขาเรียกรุ่น อ่าเป็นเนื้อกายศาสตร์นะครับนี่นะครับคล้ายๆกายศาสตร์เนาะแต่ต่อมาครับเบอร์ที่สิบแปดนะครับ นะครับ นี่ครับเบอร์สิบแปดนะครับ อ่าถัดมาเบอร์สิบเก้านะครับ นี่ นี่ครับเบอร์สิบเก้านะครับ นี่ครับ เบอร์สิบเก้านะครับชอบก็จัดได้เลยนะครับ ต่อมาเลขยี่สิบนะครับ นี่ครับ เป็นสมเด็จวัดระฆังยุคต้นนะครับพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่ครับ สวยๆนะครับชอบก็จัดไปได้เลยนะครับ ต่อมาเลขยี่สิบเอ็ดนะครับ นะครับเลขยี่สิบเอ็ดนะครับ เนื้อแกร่งๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับเนื้อแกร่งๆแบบนี้เลยนะครับ อ่านี่ครับชอบก็จัดไปได้เลยนะครับ ต่อมาเบอร์ยี่สิบสองนะครับ โอ้ดูดิพี่แต่ละองค์นี้คือแบบ สวยสมบูรณ์มากๆเลยครับ สวยจริงครับโอ้โห พระนี่น่าส่องมากเลยครับแต่ละองค์นะครับ ดูครับเนี่ย เนื้อเก่าๆเลยครับ นี่ครับ ต่อมาเบอร์ยี่สิบสามนะครับ นี่ครับเบอร์ยี่สิบสามนะครับ นี่ครับเบอร์ยี่สิบสามนะครับ โอ้โหดูเนื้อเลยพี่ มวลสารเนี่ยเป็นมวลสารเนื้อเปลือกหอยนะครับเนี่ยเม็ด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 เนี่ยครับ นี่ครับ เป็นยุคต้นนะครับ ต่อมาเลขยี่สิบสี่นะครับนี่ เนื้อแกร่งมากนะครับ นี่ครับเลขยี่สิบสี่นะครับ ต่อมาเลขยี่สิบห้านะครับ นี่ครับ เนื้อแกร่งเลยครับดูครับซุ้มนี่ แกร่งนะครับยุบย่นย่อมีการคดเคี้ยวนะครับดูครับ สวยจัดเลยครับ เนื้อโอ้โหสวยที่สุดนะครับ ต่อมาเบอร์ยี่สิบหกนะครับ นี่จะ แขนไม่เต็มนิดนึงครับ นะครับ สุดๆนะครับสวยๆสุดๆเลยครับ ต่อมาเบอร์ยี่สิบเจ็ดนะครับนี่ สวยเลยครับ นี่ครับ ต่อมาเบอร์ยี่สิบแปดนะครับ นี่ครับเบอร์ยี่สิบแปดนะครับ สวยมากเลยครับโอ้ยดูครับ นี่ครับ ต่อมาเลขยี่สิบเก้านะครับ นี่ครับเลขยี่สิบเก้านะครับ สวยจัดเลยครับ ต่อมาเลขสามสิบนะครับ นี่ครับ สวยทุกองค์เลยพี่ครับนะแบ่งเปิดให้เปิดแบ่งบูชาให้ เอฟ ซี นะครับสำหรับวันนี้นะครับ นี่ครับสำหรับคน เล่นพระสมเด็จนะครับ คนที่ชื่นชอบพระสมเด็จนะครับ คนที่ศรัทธาแล้ว นะครับ นะคนเล่นพระสมเด็จนี่ใจใหญ่นะครับใจนิ่ง นะครับใจใหญ่และใจนิ่งนะ ที่ผมรู้จักมาเนี่ยโอ้โหคนแต่ละคนนี่ เอฟ ซี ที่เป็นลูกค้าผมเนี่ยนะครับ แต่ละท่านเนี่ยนะครับที่เช่าพระสมเด็จจากผมไปนี่นะครับผมบอกเลยครับแต่ละท่านนี่ ใจนิ่งมากครับ สุดยอดเลยครับ นี่ครับ นี่ครับเบอร์สามเอ็ดนะครับองค์นี้นะ ต่อมาเบอร์สามสองนะครับนี่เบอร์สามสองนะองค์นี้นะครับ สุดยอดครับแต่ละองค์นี้นะครับ นะครับเก่ามากเลยครับ นี่ครับแต่ละองค์นี่เก่ามากเลยครับ นี่ครับ ต่อมาเลขสามสิบสามนะครับ นะครับเลขสามสิบสามนะครับ สวยมากครับ ต่อมาเลขสามสิบสี่นะครับ นี่ครับ นี่ครับเลขสามสิบสี่นะครับ สุดยอดนะครับ สุดยอดนะครับ ดูครับ พระแอ่นตัวโค้งบิดงอนะครับ ตามธรรมชาตินะครับ ต่อมาเลขสามสิบห้านะครับ นี่ดูครับ สวยมากๆครับ เนื้อแกร่งนะครับ ทุกองค์นี้นะครับ นี่ครับ นะครับต่อมาองค์สุดท้ายครับ เบอร์สามสิบหกนะครับ นี่ครับ <coughs> เบอร์สามสิบหกนี้นะครับ นี่ครับ นะครับ บูชาองค์ละห้าร้อยบาทส่งฟรีนะครับ รอบเย็นนะครับ เป็นพระสมเด็จ พิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะครับ สุดเป็นเนื้อ คนโบราณเนี่ยเขาเรียกเนื้อนี้ว่าเนื้อกายศาสตร์นะครับ แต่สมัยใหม่เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นเนื้อพระที่มีการจัดสร้างพระสมเด็จในช่วงยุคต้นนะครับ อ่าก็ฝากพี่ๆนะครับ พิจารณานะครับ ถ้าท่านใดสนใจ นะครับ ผมแบ่งให้องค์ละห้าร้อยบาทนะครับ ถ้าท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ พร้อมส่งนะครับ วันนี้นะครับฝากพี่ๆ เอฟ ซี ด้วยครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ